โอ๊ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด
วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับเมนู น้ำชุบโจรหรือว่ายำน้ำพริกค่ะ ภาษาใต้เขาจะเรียกน้ำชุบโจร สาเหตุที่ชื่อน้ำชุบโจรนะคะ สมัยก่อน ก็คือว่าโจรผู้ร้ายเวลาไปปล้นไปจี้ไปขโมยของเข้ามาแล้วเนี่ย จะหลบอยู่ในป่าหรือว่าอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเกิดอยากกินน้ำพริกขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราตำจะได้ยินเสียง ก็เลยใช้วิธีหั่นแทนค่ะ หลังจากเราเตรียมของเสร็จแล้วนะคะ หลักๆก็จะมีพริกขี้หนูหอมแดงมะนาว พริกขี้หนูนะคะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้ว หอมแดง มะนาว กะปิ แล้วก็ปลาทูที่เราแกะเนื้อไว้รวมไปถึง น้ำเปล่าค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างใส่เข้าด้วยกันนะคะ ใช้ช้อนนะคะบี้อย่างนี้ค่ะ ให้มันเข้ากันค่ะ หรือท่านใดจะขย้ำก็ได้นะคะ แต่ขย้ำแล้วกลัวมันจะแสบมือ สำหรับท่านใดที่ชอบความหวานกลมกล่อมก็ใส่น้ำตาลลงไปได้ค่ะ เติมน้ำตาลลงไปนะคะ มะนาวลงไปนะคะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยตาม ที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำเปล่านี้เราจะใส่สัก นิดนึงค่ะ สักช้อนหนึ่งก็ได้ค่ะ เราดู จะชอบแบบ ใส่น้ำเยอะๆนิดหน่อย หรือว่าใส่เป็นช้อนสองช้อนก็ได้อยู่ที่เราชอบอะค่ะ บางคนก็จะชอบแบบแห้งๆนะคะ ถ้าเราว่ามันแห้งๆเราก็เติมน้ำไปอีกค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทุกอย่างปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูน้ำชุบโจรหรือว่าน้ำพริกโจรของเรานะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กินกับไข่ต้มแล้วก็ผักนะคะ ส่วนที่เห็นขาวๆนั่นก็คือหยวกกล้วยเถื่อนหรือว่ากล้วยป่าค่ะ หยวกกล้วยป่านะคะ เอามาจิ้มน้ำพริกโจรอยู่ในป่าก็ต้องกินหยวกกล้วยค่ะ ผักในป่าหาง่ายก็คือต้นกล้วยป่าค่ะ